เนี่ยค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ก็อยู่ที่ วัด น่าจะเป็นแถวภูมะโรงนะพี่น้องเนาะอยู่ที่สปปลาวนะคะ หรือทางสปปลาวจะเรียกว่าวัดมรดกโลกนะพี่น้องเนาะอุ้ยมาแบบหัวฟูอีหลีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ นะคะ มาพอมาหอดแล้วนะคะสปปลาวประเทศสปปลาวเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ กับหัวฟูนี่พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดอีหยังนะคะ พี่น้องคะมาเดี๋ยวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ จะพาชมนะคะ มรดกโลกซึ่งเป็นเก่าแก่ของวัดนี้นะพี่น้องเนาะนะคะ ไปเดี๋ยวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์จะพาไปชมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเขาจะเรียกกันหอพระไตรปิฎกนะพี่น้องเนาะ นะคะ ตามเนื้องานนะคะ ยังเป็นเก่าแก่นะคะ เก่าแก่มากนะคะ ทุกคนคะเนี่ยพี่น้อง หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะพามาชมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้านะคะ ที่ เป็นทางเข้าโดยตรงเลยนะคะ พี่น้องคะไป เดี๋ยวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์พาไปชมกันเลยค่ะไป ตาม ไปกับศิริพรน้อยสมบูรณ์เลยค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เป็นการจัดงาน พุทธาภิเษกนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บสถานที่นะคะ เย็นนี้ก็จะมีพิธีเป็นหมอลำนะคะ หมอลำกลอน หมอลำแคนเนาะ นะคะ หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์กับหมอลำเดชากับคุณผีแก่นนภานะคะได้มาทำการแสดงหมอลำกลอนนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะเป็นภาษาลาวนะคะ หอพระไตรปิฎกนะคะ วัดอะไรเนี่ยศิริพรอ่านไม่ออกจริง ๆนะคะ พี่น้อง นะคะ เป็นภาษาลาวนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะพามาชม เป็นเก่าแก่หมดนะคะ หลังคาทุกอย่างทุกจุดนะคะ จะเป็นแบบโบราณเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นอุโบสถสร้างใหม่นะคะ เป็นอุโบสถสร้างใหม่ แต่ที่ยังคงความอนุรักษ์ไว้นะคะ ก็คือศาลาพระหอพระไตรปิฎกมรดกโลกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ ศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็ได้พาทุกๆท่านนะคะ มาชม นะคะ ความสวยงามนะคะ วัดมรดกโลกสปปลาวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วคลิปหน้าคลิปในมาพ้อกันใหม่ค่ะ